เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอะงูทำไงดีมานี่นะอย่าเข้ามาในบ้านฉัน เข้ามาในบ้านฉันแล้วจะหนีไปไหนคิดว่าจะหนีรอดเหรอนี่ทำไมเร็วอย่างนี้เนี่ยตีเลยซีนตีมัน
เฮ้ยเมอะไรอะ นี่นะนี่นะ เฮ้ยเอ้ย
จนมุมแบบเนี้ยเสร็จแล้วละสิซีนจัดการเลย
อย่าหนีนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยงูมาอีกตัวแล้วตัวเบ้อเร่อเลยซีน
เอ้ามีสองตัวเลยทีนี้ทำไงดีอะเม
ตีมันเลยซีนตีมัน
ตีพร้อมกันทั้งสองตัวนี่แหละ
หยุดนะอย่าทำอะไรลูกฉัน
เฮ้ยเสียงอะไรอะได้ยินป่ะเม
ได้ยินสิเสียงอะไรอะ
ฉันเองแหละอย่าทำอะไรลูกฉันเลยนะ
เอาไงดีอะเม
น่าสงสารจังงั้นปล่อยไปเถอะซีน
ไปลูกกลับบ้านกัน
นี่แหละความรักของแม่
โยนมาเลยเตตัสโยนแม่นๆนะ
พรุ่งนี้ใจร้ายจัง
มาดิโยนมาโยนมา อ่ะเอาไม่เลยเอาไม่
หนูขอนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปไหนอะ
พี่ซีทำไมดีอะ
เฮ้ยหยุดนะ เมื่อกี้วิ่งมาทางนี้นี่หายไปไหนแล้วอะ
ทางนู้นครับพี่ซีน
ไปเร็วไปเร็ว
รอดแล้วนางฟ้าน่ารักจังอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยนั่นไงเตตัสนี่ตรงนี้
หัวขโมย
กล้าเอาของฉันมาเหรอต้องโดนจัดการ
อย่านะ
แกล้งเด็กเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ชอบแกล้งคนอื่นมากใช่ไหม นี่แหละ
เฮ้ยทำไมขยับตัวไม่ได้เนี่ย
แล้วก็นี่ด้วย ไปเถอะหนู พี่ซีทำไงดี
เฮ้ยหายแล้วเอ้ามอไซค์ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
แล้วเราจะกลับบ้านยังไงอะพี่ซี
โอ้ยไม่น่าไปแกล้งเลยโอ้ดูดิยางก็แบนอะไรเนี่ย
แผ่นดีๆนะอย่าผมล้ม
โอ้ยง่วงนอนก่อนดีกว่าเมเมทำอะไรอะลูกนอนได้ไงตอนเนี้ยโบราณเขาบอกว่าห้ามนอนตอนโพเพเดี๋ยวก็โดนผีอำหรอก
ผีอำอะไรแม่หนูง่วงนี่เรียนมาทั้งวันแล้วเนี่ย
เชื่อแม่นะตื่นก่อนถ้านอนตอนโพเพเนี่ยผีจะมาอำ เอ้าพูดยังไม่ทันจบเลยหลับไปแล้วเมนะเม
โอ๊ยทำไมมันหนักๆหัวจังเลยเนี่ยเฮ้ยหนักโอ๊ยขาก็ปวดเจ็บว่ะเฮ้ย เฮ้ยผีหลอกทำไงดีเนี่ยวิ่งหนีวิ่งหนีต้องวิ่งหนีเฮ้ยทำไมทำเฮ้ย ช่วยด้วยค่ะแม่ช่วยด้วย
เมเป็นอะไรลูกเมเป็นอะไรเม
ผีอำค่ะแม่ไปไหนก็ไม่ได้เฮ้ยน่ากลัวมาก
ผีอำที่ไหนเนี่ยดูสิน้องมันนอนทับทั้งสองคนเนี่ย
เอ้า ซูกัสเตตัสแล้วมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
เห็นไหมล่ะแม่บอกแล้วอย่านอนตอนโพเพ
โอ้ย แอบเลยนะซูกัส ข้าวมันไก่ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะซีน
โอ้ยอวดของกินอีกแล้ว ไปเถอะรีบไป
ก็มันอร่อยจริงๆนี่ เมื่อวานเนี่ยฉันก็กินนะเธอ แล้วเนี่ยฉันก็ซื้อมาสองห่อเฮ้ยหายไปไหนล่ะข้าวมันไก่อะ
นั่นไง
ไปเร็วซีนไป หายไปไหนเนี่ย วิ่งเร็วกันจริงๆ
ไปดูตรงนู้นดีกว่าเมย์
เรารอดแล้ว
โอ้ยเจ็บใจนะอุตส่าห์ซื้อมาตั้ง80
ถ้าเจอนะจะจัดการให้เด็กนิสัยไม่ดี
ซีนซีนซีนดูนั่นสิ
เฮ้ยใช่เลย อยู่นี่นี่เอง
เดี๋ยวก่อนซีน
กินเยอะๆนะครับยาย
น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย
ถือว่าฉันทำบุญกันแล้วกัน
พี่เตตัสหนูกลัว
กลัวอะไรผีแค่นี้เอง
เอาออกไปหนูกลัว
ฮ่า กลัวอะไรเนี่ย
พี่เตตัสใจร้ายจังเลย อยากมีพี่สาว
อยากมีพี่สาวเหรอ
หนู อยากมีพี่สาวเหรอ
ฮะ พี่สาว
ใช่ ฉันเป็นพี่สาวเธอเองแหละ
เย้ มีพี่สาวแล้ว ถึงแล้วค่ะ นี่บ้านเราเอง
โฟกัสพาใครเข้ามา
ก็พี่สาวไง
พี่สาวอะไรล่ะ
นี่พี่เตตัส
เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
พี่เตตัสเป็นอะไรเนี่ย
มากินขนมนะ อันนี้อร่อยมากเลย
อร่อยจริงๆด้วย
เฮ้ยจะทำไงดีเนี่ย แม่บอกให้ทำการบ้านเหรอ ไม่ทำหรอกนี่แน่
งั้นหนูก็ไม่ทำเหมือนกัน นี่แน่นี่แน่ ทิ้งเลย
ถ่ายไว้ให้แม่ดู เก็บกรรมกร เสร็จแล้วเอาไปให้แม่ แม่ครับผมทำการบ้านเสร็จแล้ว
เก่งมากเลยเตตัสนี่แม่เตรียมรางวัลมาให้ด้วย
ขอบคุณครับ
แล้วของน้องล่ะ
แม่ดูนี่สิ
ฮะซูกัส แบบเนี้ยต้องโดนทำโทษ คราวหลังอ่ะอย่าทำแบบนี้อีกเข้าใจไหม ไปเถอะเตตัส เปิดตาให้ซินเปิดตาให้ซิน
แทนแทนแทน
ขอบคุณนะคะแม่ เค้กสวยมากเลยค่ะ
หนูอยากเป่าเค้กแบบนั้นบ้างอ่ะ
กลับเถอะสุกัส
พี่เตตัสหนูอยากได้ หนูอยากเป่าเค้กแบบนั้นน่ะ
แล้วพี่จะทำยังไงล่ะเงินก็ไม่มีอ๋อคิดออกแล้วไปทำงานดีกว่าเช็ดรถเช็ดรถเช็ดรถเช็ดให้สะอาดเลย เรียบร้อย
เก่งมากเลยอ่ะนี่ค่าจ้างนะ
ขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับ
อันนี้จ้ะ
ขอบคุณครับ49 50ผมเอานี่ครับ อ่ะนี่เค้ก
ฮะเค้กพี่เตตัส พี่เตตัสเอามาจากไหนอ่ะ
แล้วก็ไปทำงานมาแล้วสิเป่าเลยสุกัส Happy birthday To you ลองกินสิ อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
ไหนพี่ลองชิมสิ อร่อย
ไปเด็กๆ วันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวแม่ซื้อให้ทุกอย่างเลย
โฟกัสดูนี่สิ ขนมเต็มเลย
น่ากินจังเลยอยากกิน
เห็นซูกัสบ่นว่าอยากกินอะไรนะลูกเอ้ยซูกัสเด็กๆทำอะไรกันเนี่ย นี่มันไม่ใช่ของกินนะลูก ขอโทษแทนลูกหนูด้วยนะคะ ไปเร็วไป
เอาของฉันไปเหรอ
โฟกัสดูสิพี่เก็บกบมาด้วย อย่าไปบอกแม่นะ
น่ารักจังเลย
ทำไมไฟมันติดติดดับดับเนี่ย แม่ไม่ได้จ่ายค่าไฟหรอเฮ้ยน่ากลัว
ของฉันคืนมา
เฮ้ยผีหลอก
เฮ้ยพี่ลา
ช่วยผมด้วย
เด็กๆ เป็นอะไรเนี่ยทำไมยังไม่นอน
ผีหลอกครับแม่ผีหลอก
ผีหลอกเหรอ ไปทำอะไรไปเก็บอะไรมา
คือผมเก็บของเขาเข้ามาครับ
เตตะ ฉันเอาของมาคืนแล้วอย่าถือโทษโกรธลูกฉันเลยนะคะ
ผมขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ไปเร็วกลับบ้านเถอะลูก
Ah.